ถึงหน้าจะเหมือนโจรแต่กูก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
ถ้ามันเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอคนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกันงงงเลยไอ้เหี้ย
น้าร้องผิด
อ้าวเขาร้องไงอะ
พี่เบิร์ดร้องให้น้าฟัง
ไงวะ
ไอ้ฟันที่เยินที่ยืนล้ำหน้า อยากรู้ทำไมถึงเยินแบบนี้ฟันเยินมากี่ปีดูสิฟันเหมือนกันสาด
ที่มันเหยินออกมาเพราะมันเกี่ยวหีแม่มึง จัดให้พี่ดอนเขา
น้า
อะไรจ้ะ
รู้จักนักร้องนำบอดี้สแลมป่ะ
พี่ตูนบอดี้สแลม
รู้จักพี่ตูนนักร้องนำโปเตโต้
ปั๊บปาเตโต้
นักร้องนำ25
แหลม
เฮ้ยรู้จักแหลม
ใช่
แหลมไหน
แหลมฉบัง
แหลม25เคยฟังเพลงเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ใช่
ยืนฟังเดี๋ยวร้องฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ไม่เคย
ไม่เคย
ยืนเลย
ครับผม
วัยรุ่นโยกมา นาไม่เคยรู้ฟันที่ยื่นมานั่นมันเยินแค่ไหน นาไม่เคยรู้ฟันที่ยื่นมานั่นมันเยินเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าฟันที่ยื่นออกมาเหมือนอะไร ดูดีดีก็พอจะรู้ว่าเหมือนบางคนรถมอเตอร์ไซค์ ทำไม เยินได้เยินดี นาลองนึกถึงตอนที่คลอดมาฟันนาเยินใช่ไหม นาลองนึกถึงตอนที่คลอดมาฟันนาเกี่ยวอะไร
เกี่ยวหีแม่มึงไง
อันเนี้ยเขาบอกวัยรุ่นนิยมแต่สังคมแม่งไม่เข้าใจ
ทำเป็นปากดีวันๆไม่หลับไม่นอนวันๆไม่หลับไม่นอน
เยี่ยวกูม่วงจะให้กูง่วงได้ไง
สมบัติสำนวนหน้าอย่างกับโจร
ถึงหน้าจะเหมือนโจรแต่กูก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
อ่อนโยนกับอะไรนะ
จุดซ่อนเร้น
ทำไมเป็นน้ำยาล้างจิ๋มหรือไง ฮะ
ฮันแน่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ทำไม
ไอ้สัตว์แม่งดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
ร้องเพลงได้หรือเปล่า
เพลงกูเนี่ยวัยรุ่นเขาร้องได้ทุกคน
เพลงอะไร อย่าบอกนะ โอ้นี่ก็บักแตงโม โอ้นี่ก็บักส้มโอ โอ้นี่ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมปาดอ้าวงงสิไอ้เฮีย เคยฟังเปล่า
ไม่ใช่เพลงนี้
แล้วเพลงอะไร
เฉยเมย
ขอฟัง
ยังไม่ได้นอน
โย
โย โย What's up?
ก็ยังไม่ได้นอน
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยจะ 10 โมงเช้า พอมันเล่นยามันเลยไม่น็อกดาวน์ เรื่องสมุนไพรมันก็ดูดกัญชา แต่พอมึงเล่นไอมึงก็ดีดขึ้นมา โอ้ย มึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพัน มึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกัน ดูดแต่ม้าแล้วเดินทั้งวัน ไม่หลับไม่นอน
ยังไม่ได้นอน
เฮ้ย โย
มึงก็ยังไม่นอน กูติดมา มึงว่าไม่ดี ติดกัญชา มึงว่าไม่ดี ที่มึง